สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนนะฮะ วันนี้พบกับ TAE Society นะฮะ Channel ครับของคนรักเกมเศรษฐีนั่นเองนะครับผม วันนี้พบกับอีเวนต์ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นตัวละครต้อนรับวันวาเลนไทน์นั่นเอง ซึ่งเป็นการ์ดตัวละครผู้หญิงซะด้วยนะครับ ใส่ชุดสีแดงมาพร้อมกับดอกกุหลาบนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นการ์ดตัวละครที่ใหม่ล่าสุดณตอนนี้นะครับผมก็เซิร์ฟอื่นๆก็ยังไม่มีไปลงนะฮะ ก็ผมจะบอกก่อนนะฮะว่าความสามารถก็เป็นสายล้มละลายนะครับ เธอคนนี้ชื่อเวสต้า S บวกนั่นเองนะครับ ใครครอบครองเธอได้ก็สามารถรับไปเลยนะฮะสองร้อยเพชรนั่นเองนะครับ เธอมาวัตถุดิบของเธอนะครับ สามารถสุ่มได้จาก Jackpot Festival นะครับผมความสามารถนะครับเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ความสามารถของเขาก็จะเป็นนะฮะเมื่อเริ่มเมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับย้ายฉันไปหาฝ่ายตรงข้าม และเริ่ม turn ของฉันสามารถเลือกเลือกเลือกหรือว่าสามารถยกเลิกได้ อืมก็ ประมาณว่า เอ่อย้ายย้ายฉันไปยังฝ่ายตรงข้ามแล้วก็เริ่ม turn ของฉันนั่นเองนะฮะสามารถเลือกหรือว่ายกเลิกได้เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับบังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของฉันแล้วก็ย้ายฉันไปยังเมืองที่ถูกที่สุดนะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะฮะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เปอร์เซ็นต์ยังน้อยอยู่นะครับก็ skill ที่สองนะครับก็จะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกกักขังและก็จ่ายค่าผ่านทางคูณสองหลังจากอุปกรณ์เขียนแบบปลอมแสดงผลและจะถูกปล่อยและก็เสียค่าผ่านทางอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวกักขังชั้นดีเลยนะฮะก็อัปเกรด เต็มในระยะเวลาที่กำหนดนะครับก็จะได้ buff นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะก็จะได้ค่าพูนผ่านทางคูณสอง สี่เท่าหลังจาก skill skill อะไรเขาเรียกย้ายค่าผ่านทางแสดงผลใช่ไหมเออก็ถ้าเกิดว่าทำอีเวนต์ไปได้ก็สามารถรับรับการ์ด ไปได้เลยนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวแอดจะมารีวิวให้ดูนะฮะว่าเออ เอ่อห้าร้อยมีห้าร้อยกว่าเพชรนะที่จะทำอีเวนต์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะว่าว่าผมเต้จะปลดอีเวนต์นี้ได้สำเร็จหรือเปล่านะครับผมห้าร้อยเก้าสิบสี่เพชรนะฮะก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ก็จะมีกุญแจที่เหลือจาก การสะสมมานะฮะนี่เปิดครั้งแรกก็ได้เลยนะคะรองเท้า A ธรรมดานะฮะวัตถุดิบ ก็อีเวนต์นี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสุ่มครบ ยี่สิบ ครั้งรู้สึกจะได้การ์ด S เป็นตัวเงามาสะสมแล้วก็สามารถแลกรับการ์ด S บวกได้นะฮะ ก็ทิป ง่ายๆถ้าอยากได้การ์ด ก็ลองมา อยากให้เกมมันอวยเราเนาะเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนในส่วนของจี้แล้วก็การ์ดเพื่อจะมาทำการสุ่มหาการ์ดใหม่นะฮะว่าเราจะปิดเว้นในระยะเวลาที่กำหนดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวการ์ดที่เลือกใช้วันนี้ก็จะเป็นมาริอาโนเอสนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะปลดจี้ข้างล่างออกให้หมดนะฮะปลดออกให้หมดเลยนะครับผมปลดออกให้หมดนะฮะ โอเคจากนั้นเราก็ออกจากเกมแล้วก็เข้าเกมใหม่นะครับโอเค ตอนนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีว่าเต้มาร้านอาหาร ก็ ต้องขออภัยจริงๆครับ ก็เดี๋ยว เต้จะมาทำการสุ่มให้ดูเนาะว่า ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เพชรนี้จะได้การ์ดใหม่มาหรือเปล่า ใครอยากได้การ์ดก็รีบสุ่มช่วงที่จะเอ่ออีเวนต์เพิ่งมาเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าจะได้ เอ่ออวยเต็มที่นะฮะ ก็มามากันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา โอเค ครับไปกันเลยครับ เริ่มนะรัวๆ โอเคครับ ทองก็มาครับ โอเค ไปฮะ ไปฮะ ไปกันเลยนะครับ ไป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  ก็ใครที่ชอบคลิปของผมก็สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะฮะ ผมก็ Channel ของ TAE Society วันนี้ก็จะมาทำรายการสุ่มสดๆร้อนๆให้ดูกันเลยนะฮะ โอเคครับ พูดถึงการ์ดวัตถุดิบ A นี้ก็คือออกง่ายนะ ออกง่ายในระดับระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ที่ยากที่สุดก็จะเป็นการ์ด A บวกดอกกุหลาบใช่ไหม นี่เราได้ A มาสี่สามใบแล้วเนาะ ก็ขาด A บวกอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวจะทำการสุ่มให้หมดเลย ลองดูซิว่าจะได้การ์ดตัวละครมาครอบครองกันหรือเปล่า โอเค ต้องเอ่อถ้าเกิดว่ามีเสียงแทรกจากข้างนอกไม่ว่าจะเป็นเสียงลมเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าวันนี้เอ่อมามาทำรายการที่ข้างนอกจริงๆครับ พอดีว่ากระทันหันมากเลยนะฮะ ก็ขออภัยด้วยจริงๆครับ นี่รองเท้า A ก็มาแล้วนะฮะ ตอนนี้เพื่อนกำลังแบบว่าทำหน้างงๆมากเลยว่าเออผมทำอะไรของผมอยู่เนี่ยเออพูดคนเดียวเป็นบ้าหรือเปล่า ไม่นะฮะผมก็ ก็ขอต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ติดตามผมให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำอีเวนต์ต่อไปนะเฮ้ยในที่สุดเราก็ได้การ์ด A บวกมาครับผมเราใช้เพชรไปแค่สามร้อยเพชรนั่นเอง ซึ่ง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 เฮ้ยเราปลดอีเวนต์ได้อีกแล้วเหรอนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหน A บวกเดี๋ยวเราลองมารับรับกันดูนะฮะว่าว่า จะได้ได้เลยหรือเปล่า แอดตื่นเต้นนิดนึงนะฮะเพราะว่า เป็นการเปิดอีเวนต์มาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ตอนนี้แอดปิดเว้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเพชร เท่าไหร่อ่ะสามร้อยเพชรได้ปะสองร้อยหรือสามร้อย เออเออเออ เรามาดูกันนี่ไง A บวก ครับอ่า เฮ้ยเพื่อนๆดูสิครับ แอดว่าอีเวนต์นี้คงไม่ยากเกินเกินไปเนาะ แต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าความสามารถของเจ้าเวสต้าเนี่ยสู้เฟรไม่ได้นะฮะก็เฟรเป็นการ์ดที่เก่งที่สุดแล้วนะครับดูดทะลุโลกแต่ผมสามารถปิดเว้นได้แล้วใครที่อยากสุ่มหรืออยากอะไรก็สามารถที่จะเข้าไปทำรายการสุ่มกันดูนะฮะ เออ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดจะขอตัวไปอัพการ์ดตัวละครตัวใหม่มาก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าจะจะสู้กับเจ้าเฟรได้หรือเปล่านะครับผมนี่ไงกดรับไปเลยนะครับการ์ดสวยมากนะฮะ มาพร้อมกับดอกกุหลาบช่อโตบนหัวด้วยนะ <laughs> ก็วันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะ Subscribe ได้ด้วยนะครับผมจะฝาก Channel TAE Society ไว้ด้วยนะครับผมอยากให้แอดทำอะไร เดี๋ยวแอดจะทำให้ดู อยากให้แอดแนะนำอะไร ก็บอกกันเข้ามาได้นะครับผม อ่าโอเค ก็ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและก็รับฟังนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม วันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย นี่รับมันเลยรับมันเลย ใครอยากสู้กับแอดบอกได้นะ ทิ้ง ไอ ดี ไว้ใน Channel เต้ได้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวแอดจะมาพูดคุย ตอบไวมากนะครับใน Channel เพราะว่า Inbox ตอบไม่ทันจริงๆนะฮะ ก็ผู้เล่นทักกันมาค่อนข้างเยอะ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ